เมื่อลูกสุดที่รักของคุณป่วย คุณต้องการให้เขาได้รับการดูแลการรักษาแบบไหน ราคาถูกที่สุด หรือรักษาดีที่สุด คนส่วนใหญ่ลูกสุดที่รักต้องได้รับการรักษาดีที่สุด ดีที่สุดก็แพงที่สุดเหมือนกัน เบื้องต้นเรามาดูก่อนนะว่า เมื่อคนป่วยสวัสดิการของเด็กที่มีอยู่ในปัจจุบันมีอะไรบ้าง 1. บัตรทอง 2. สวัสดิการข้าราชการ เพราะเด็กเล็กยังมีประกันสังคมนะครับ 3. นะครับพ่อแม่จ่ายเอง ท่านต้องทราบก่อนนะครับว่าสวัสดิการของเด็กที่มีไม่ว่าจะเป็นประกันสวัสดิการบัตรทอง 30 บาท หรือจะเป็นในเรื่องของสิทธิข้าราชการที่กล่าวมาจ่ายยาตามบัญชีหลักแห่งชาติ โรคบางโรคหมอเก่งนะ ยาดีนะ แต่ค่าใช้จ่ายแพงต้องจ่ายเองด้วย หากในบัญชีหลักแห่งชาติไม่มียา ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า หากมัน300,000ล่ะ หากมัน500,000ล่ะ หากมัน5 ล้านล่ะ คุณพร้อมที่จะจ่ายหรือไม่ อย่าแบกภาระอันหนักหน่วงคุณไว้คนเดียวเลย คุณผลักภาระนั้นให้กับบริษัทประกันรับผิดชอบแทนเถอะ คุณจ่ายเบี้ยแค่ปีละครั้ง การเจ็บป่วยในปีนั้นทั้งปี บริษัทประกันจะรับผิดชอบ ค่ารักษาพยาบาลของลูกของคุณทั้งปีเลยนะครับ สบายใจกว่าเยอะ การซื้อประกันไม่ใช่การหากำไร มันเป็นการซื้อเผื่อคนที่เรารัก เพื่อไม่ให้เราเดือดร้อนในวันที่มันเกิดเหตุจริงๆนะครับ หากไม่เข้าใจตามนี้อย่าเพิ่งซื้อนะครับ ประกันมันต้องซื้อก่อนป่วยอย่างน้อย 30 วันนะครับ รอให้ป่วยแล้วค่อยมาซื้อไม่ได้ สุขภาพไม่ดีแล้วมาซื้อประกันไม่ได้นะครับ ดังนั้นการซื้อประกันซื้อวันนี้นะครับ อย่ารอ สนใจเรื่องประกันสุขภาพประกันชีวิตติดต่อตัวแทนประกันชีวิตที่คุณไว้วางใจใกล้บ้านคุณนะครับ ใครก็ได้ครับที่คุณมั่นใจในตัวเขา หากต้องการให้ผมดูแลโทร 0863454302 คุณอยู่แห่งหนตำบลใดในประเทศไทยนะครับ ผมดูแลคุณได้ขอบคุณครับ